ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU ที่นี่มีคำตอบกับผมมวลชนเตวิยะนะครับครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ การเรียนนะครับการเรียนเนี่ยเราจะมาคุยกันกับน้องๆนะครับที่ได้รับรางวัลเกียรตินิยมเหรียญทองเหรียญเงินนะครับซึ่งเป็นผู้ทำเกรดได้ดีนะครับเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อให้น้องๆได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการเรียนนะครับในกิจกรรมและประวัติส่วนตัวคร่าวๆของทางน้องๆนะครับน้องอีกท่านนะครับที่มาในรายการในวันนี้นะครับคือน้องพิเชษฐ์ศรีวิชัยครับซึ่งน้องเป็นนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์สำนักวิชาบริหารรัฐกิจครับครับน้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับน้องพิเชษฐ์ศรีวิชัยนะครับผม
ครับผม
ครับอยากให้น้องแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิเชษฐ์ศรีวิชัยนะครับ จากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ครับตัวน้องเองชื่อเล่นชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อฟอร์ดครับ
ชื่อน้องฟอร์ดนะครับ
ครับฟอร์ด
น้องฟอร์ดนี่มาจากโรงเรียนอะไรครับจบม .6 มา
โรงเรียนพญาเม็งรายครับ
พญาเม็งราย
จากอำเภอพญาเม็งรายนี่ครับ
ครับ อยากถามคำถามแรกนะครับว่ามีแรงบันดาลใจอะไรครับในการที่เข้ามาเรียนในสาขานี้ครับรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ทำไมถึงอยากเรียนสาขานี้อย่างนี้ถามอย่างนี้อยู่ครับ เดิมทีน้องเรียนสายอะไรมาครับสายวิทย์คณิตสายศิลป์หรือสายอะไรมาครับ
เดิมผมเรียนสายวิทย์เทคโนมาครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพวกนี้ครับ
ใช่ นั่นดีมันไม่เกี่ยวเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นสายในเรื่องของจะเรื่องการปกครองการเป็นบริหารทรัพยากรมนุษย์ต่างๆหรือแผนนะ
ครับ
แต่ทำมีแรงบันดาลใจแล้วครับมาเรียนสายนี้ครับ
ตอนใกล้จบม.6 ผมก็จะคิดก่อนครับว่า
ครับ
ควรจะเรียนอะไรดีที่จริงผมก็เรียนเกี่ยวกับสายคอมใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ควรจะเรียนต่อเกี่ยวกับสายคอม
ครับ สายคอมใช่ใช่ใช่
แต่เนื่องจากสายคอมมันต้องใช้เกี่ยวกับค่าเทอมหรือว่า
ครับ ครับ
งบประมาณเบื้องต้นที่ต้องสูงนะครับ
อ๋อก็คือเรามองว่า
เรามัน
อาจจะรบกวนทางบ้านมากเกินไปในสายเทคโนโลยีเหล่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วแม่ผมก็บอกทุกวันว่าให้จบไปทำงานอะไรก็ได้ที่มันเป็นข้าราชการจะมีอาชีพที่มั่นคงครับ
ครับ อ๋อคือแม่ก็ให้แนวทางไว้เลย
ครับ
ว่าอะไรก็ได้ให้มั่นคงนะดูข้าราชการแล้วจะมั่นคงนะ
แม่ผมก็บอกแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยครับ
เออ
จะพี่ชายหรือใครก็จะบอกให้เรียนเกี่ยวกับ
ครับ ทางสายที่จะมาทางรับราชการ
ใช่ครับให้เรียนเกี่ยวกับราชการตลอด
ครับ ครับ
ผมก็เลยลอง search หาในเน็ตดูครับว่า
ครับครับ
มันมีสาขาอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ
ที่
ข้าราชการ
มันตอบโจทย์แล้วว่าการจะไปเป็นข้าราชการเนี่ยสาขาด้านไหนใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ดูในที่มหาลัยเปิดรับสมัคร ผมก็เจอรัฐประศาสนศาสตร์
ครับ ครับ
ก็ search ในเน็ตต่อว่ารัฐประศาสนศาสตร์
ครับ ครับ
เรียนเกี่ยวกับอะไรทำงานอะไรบ้างก็
ครับครับ
โอเคดีครับ ก็เลยเลือกเรียนสายนี้ครับ
ครับ คิดว่าใช่แล้วล่ะรัฐศาสตร์ต้องตอบโจทย์เราได้แน่นอน
แล้วก็เกี่ยวกับข้าราชการจบไปก็ทำงานบนอำเภอโดยตรงนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ถือว่าตอบโจทย์ที่แม่ต้องการครับ
คือตอบโจทย์เราด้วยตอบโจทย์คุณแม่ด้วยเราก็แต่เราก็โอเคนะเราก็ happy
ครับผม ที่จริงผมก็ไม่รู้จะเรียนอะไรดีเหมือนกันถ้าเลือกได้ก็จะเรียนเกี่ยวกับคอมแต่นี่เมื่อเลือก
ครับครับ ครับ อ๋อครับ
รัฐประศาสนศาสตร์ไปแล้วก็ต้องเรียนต่อไปครับ
ครับ แต่ก็น้องก็ทำเกรดได้ดีมากเลยนะครับได้ถึงเหรียญทองอันนี้เป็นไม่ได้เรียนเล่นๆนะนี่เรียนจริงนะ
ก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
ต้องแบ่งเวลาดีโอเคเราจะมาถามเทคนิคนี่แหละว่า อย่างน้องเองแม้เป็นสายคอมเองเนี่ยพอเราเปลี่ยนสายมาทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งความตั้งใจของเราเองเนี่ยเราก็อยากจะไปทำงานด้านรับราชการนะครับ
ครับผม
ก็อยากจะทราบว่าเวลาที่น้องเรียนเนี่ย การเตรียมตัวในการก่อนที่จะเรียนและในห้องเรียนนะครับเราเตรียมตัวอย่างไรครับ
ในการเตรียมตัวนะครับแล้วก็จะพยายามแบ่งเวลาให้พอดีครับ
ครับ
เวลาเรียนก็ควรจะเรียนครับอย่างเช่นแบบพรุ่งนี้มีเรียนใช่ไหมครับแต่วันนี้เราควรจะเตรียมตัวไม่ควรจะออกไปเที่ยวที่ไหน
ครับ ครับ
หรือยังไงครับ
ครับ
หรือต่อให้แฮงยังไงก็จะต้องมาเรียนให้ได้
ให้เห็นยังไง
อย่างน้อยก็ขอให้มีเช็คชื่อทุกคาบนะครับ
ครับ ครับ
แล้วงานก็ต้องส่งให้ครบครับและต้องงานทุกงานก็จะต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมดครับ
ครับ ครับ
บางคนงานบางงานเขาไม่รู้อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
รายละเอียดบางงานเขาไม่รู้เขาก็จะให้เพื่อนทำให้หรือลอกเพื่อนมาทั้งหมด
ครับ ครับ
เราต้องทำทุกงานด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องทำจนกว่าเราจะเข้าใจทุกงานครับ
ครับก็คือน้องต้องพยายามเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ทำให้ตัวเองทั้งหมดเลยไม่พยายามจะไม่พึ่งใครหรือพึ่งให้น้อยที่สุด
ตอน ต้องพยายาม active ตัวเองครับแล้วผมส่วนหนึ่งก็โดยปกติก็จะเป็นคนที่มีเรียนเก่งโดยพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
มักจะเรียนรู้ได้ด้วยไวเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหานะครับ
ครับ
โดยเวลาสอบก็เลยเวลาสอบจะได้คะแนนเยอะครับ
ครับ ครับ
ตอนสอบก็จะพยายามอ่านหนังสือครับอ่านหนังสือให้มากทบทวน
ครับ ครับ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับคือโดยพื้นฐานของน้องเองเนี่ยที่มาจากโรงเรียนเดิมที่เราเป็นคนเรียนได้ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็
ครับ
เรารู้จุดเด่นตัวเองก็คือว่าเป็นคนที่เรียนรู้ได้ค่อนข้างเร็วใช่ไหมครับอันนี้คือจุดเด่นที่เรานำมาใช้ในการเรียนอันนี้
ครับ ครับ
การเตรียมตัวในการเข้าห้องเรียนเนี่ยน้องได้อ่านก่อนล่วงหน้าไหมครับหรือเตรียมอะไรก่อนล่วงหน้าไหมครับ
ไม่ได้อ่านเลยครับ
ก็คือแต่ในตอนเรียนเนี่ยเห็นน้องบอกว่าก็ต้องเต็มที่กับมัน
ครับต้องเต็มที่ก็พยายามตั้งใจฟังที่อาจารย์พูดครับ
อ่า ครับ ครับ
พยายามเข้าใจสรุปแบบ
ครับ
ต้องอย่าพยายามจำต้องพยายามเข้าใจครับ
ครับ เข้าใจเลยแล้วก็
ต้องนึกภาพให้ออกว่ามันเป็นแบบไหนมายังไงครับ
ครับ แล้วตำแหน่งในการนั่งอ่ะในห้องเนี่ยมีผลไหมครับสำหรับน้องเพราะบางคนเขาบอกว่านั่งต้องนั่งหน้านะ
ก็มีส่วนครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วแต่วิชาครับ
ขอ มีส่วนไหม อ่า ครับ
แรกๆตอนเรียนจีนก็จะชอบนั่งหลังๆครับ
อ๋อโรงเรียนเจนนั่งหลัง
เพราะนั่งหน้าอาจารย์ชอบถาม
อ๋อก็คือน้องอ่ะน้องคิดว่าน้องสามารถเข้าใจในเนื้อหาได้อยู่แล้ว
<laughs> คือนั่งหลังสบายกว่า ครับ
แต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบมานั่งตอบถามอะไรเยอะใช่ไหมครับก็เลยพยายามเลี่ยงมาอยู่ข้างหลัง
แล้วนั่งข้างหลังก็เพื่อนเยอะกว่าด้วย
เอ อ ครับ
ที่จริงแต่ช่วงหลังๆมานี้ก็จะมานั่งหน้าเยอะขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับเออทำไมครับเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนการนั่ง
ก็ นั่งหลังคนคุยกันเยอะฟังไม่รู้เรื่อง
เอาก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ชวนเล่นเกมอีก <laughs> ไม่ได้เรียนสักทีครับ
เอา เป็นอย่างนั้นไปอ๋อก็คือก็
ก็เลยต้องนั่งหน้าครับ
อ๋อ คือตอนแรกอะตั้งใจว่าเออไม่อยากให้อาจารย์ถามเยอะเลย
อืม
พอเราเป็นคนไม่ค่อยชอบถามอะไรแต่พยายามทำความเข้าใจเนื้อหาอยู่แล้วแต่พอตอนหลังรู้สึกว่าพอนั่งหลังเอเสียงรบกวนเยอะเหลือเกิน
ครับผม เดี๋ยวชวนเล่นเกมอีกแล้วคุยกันเยอะ
นะ ชวนเล่นเกมอีก
ไม่ได้เรียนสักที
แสดงว่าตำแหน่งด้านหลังเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากในการที่จะเล่นเกมใช่ไหมครับ
มันก็จะขึ้นที่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับวิชาเหมือนกันแต่ละวิชาก็ไม่เหมือนกันครับ
<laughs> ครับครับ ครับครับ
ส่วนใหญ่อะเพื่อนผมมีคนใช่ไหมครับที่
ครับ
ก็จะนั่งหน้าผมนั่งประมาณแถวสามแถวสี่ต่อจากหน้าเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับครับ
บางวิชาก็จะนั่งแถวแถวหลังครับ
อืม คือก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวสำหรับตัวน้องเองน้องก็คงดูเป็นแต่ละวิชามากกว่าใช่ไหมครับว่าเราอยู่จุดไหนแต่ความที่พี่ว่าเหมือนกันเลยก็คือว่าน้องตั้งใจทุกตัวแน่นอน
ครับ ครับ
อ่า
ตั้งใจเรียนทุกวิชาครับ
อ่าเทคนิคในการตั้งใจเรียนเห็นว่าน้องอาจเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถามเยอะนะครับ
ครับ
คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบตอบโต้เยอะแต่ในการเรียนเนี่ยความตั้งใจเนี่ยมันถูก
ครับ
เรียบเรียงหรือว่าถูกบันทึกเอาไว้แบบไหนบ้างครับอย่างเช่นเทคนิคในการที่จะนั่งเรียนให้เข้าใจโดยที่เราไม่ต้องถามเยอะ
จดพยายามจดลงในหนังสือให้เยอะที่สุดครับ
ครับ เยอะที่สุดเลยอ่า
ก็จะจดไอ้มันจะมีอาจารย์บางคนก็จะสอนในสไลด์เหมือนกับในหนังสือเลยครับแต่อาจารย์บางคนก็นอกเหนือจากสไลด์
ครับ ครับ
อะไรที่มีนอกเหนือจากสไลด์แล้วก็จะจดลงในหนังสือแต่ถ้าในสไลด์มันเหมือนกับหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะมีตรงที่ไฮไลท์อยู่
ครับ
แล้วก็จะ
เราก็จะเน้นมัน
ครับไฮไลท์ตรงตัวหนาเอาไว้ครับ
อ่า เรารู้ว่าตรงนี้อาจารย์ต้องเน้นเป็นพิเศษมันต้องออกข้อสอบแน่นอนใช่ไหมคืออาจารย์บางท่านก็มีเทคนิคในการอธิบาย
นะครับ ครับผม ถ้าวิชาไหนออกสอบอาจารย์ก็จะบอกให้ดอกจันไว้ครับ
ครับ
ออกสอบแน่นอนก็เขียนดอกจันไว้
ก็คือจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ความตั้งใจเนาะถ้าน้องฟังตลอดน้องก็จะรู้ว่าตรงไหนเขาเน้นใช่ไหมเราจะไม่หลุดประเด็นที่อาจารย์เน้นใช่ไหมครับ
ระหว่างที่ฟังก็จะสนุกไปด้วยครับเช่นตรงไหนเป็นเนื้อหาสำคัญของมันก็ไฮไลท์เฉพาะตรงนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
บางทีแบบ มันควรไฮไลท์เยอะเกินเราก็ไม่ควรที่จะไฮไลท์เยอะเกินครับ
ครับ ครับ
สไลด์เฉพาะบางส่วนพอ
ครับแล้วก็อย่างบางคนเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องมีสมุดอีกเล่มหนึ่งแต่ของน้องมีไหมครับเป็นเทคนิคของน้องเองมีไหม
ครับ ก็มีหนังสือเล่มเดียวเพียวๆเลยครับ
อ๋อคือของน้องต่างคนอื่นอันนี้พี่รู้ละของน้องต่างจากคนอื่นเพราะน้องใช้หนังสือเล่มเดียว
เล่มเดียวรวม
ชีตเล่มเดียวเพราะน้องตั้งใจว่ามันต้องอยู่ในทั้งนี้ทั้งหมดใช่ไหม
ทุกอย่าง มันหลายอย่างเราไม่รู้จะหาอันไหนบ้างครับบางที
เออ น้องก็เลยรวบรวมเป็นเล่มเดียวเลย
จะจดหลายอย่างก็ไปเปิดหน้าหลังสุดแล้วจดเอา
อ่า
อะไรพวกนี้ครับ
ครับครับหมายถึงว่าน้องก็ใช้หนังสือของอาจารย์ที่แจกให้หรือชีตที่แจกให้นั่นแหละเป็นไกด์เลยก็ไม่ได้มีสมุดเพิ่มเติมเลยถูกต้องไหมครับ
ครับ ทุกอย่างรวมอยู่ในอันเดียวนะครับ
ทุกอย่างรวมในอันเดียว
ที่จริงก็จะมีหนังสมุดเล่มเล็กๆอยู่นะครับแต่มันจะไม่ได้จดเนื้อหาจะจดเกี่ยวกับเช่นวันนี้อาจารย์สั่งการบ้านอะไรสั่งงานกลุ่มอะไร
ครับครับ อ๋อเป็นลักษณะการนัดซะมากกว่าใช่ไหม
ครับนัดมากกว่าครับ
อันนั้นคือเป็นหนังสือเหมือนกับ short note เล็กๆใช่ไหมครับอันนั้นเอาไว้แค่จดว่าอาจารย์นัดเวลาไหนหรือมีประเด็นพิเศษอะไรที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ short note เหมือนกับ ถ้าเนื้อหาจะอยู่ในหนังสือหมดเลยครับทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างต้องรวมอยู่ในที่เดียวครับ
อืมเพราะ ครับ
มันจะหาเนาะหาง่ายที่สุดครับ
แสดงว่าของน้องเนี่ยเทคนิคของจะแตกต่างคนอื่นนะที่คุยมาของน้องเนี่ยเป็นลักษณะที่มีหนังสือเล่มเดียวเลย
ครับ
แล้วก็รวมทุกอย่างที่เป็นเนื้อหาลงในสมุดเล่มเดียว
ครับบางวิชาเนื้อหามันเยอะก็จะเต็มนู่นเลยครับลายเต็มนั่นเลย
อันนี้คือ ครับ ครับ ลายเต็มหน้าเลย เพราะว่าถ้าเนื้อหาเยอะใช่ไหมหนังสือบางทีพื้นที่มันก็ไม่ได้มากใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดมันเกินมันหรือน้องพยายามไม่ให้เกินหรือยังไงเวลาไอ้เทคนิคในการที่เราบันทึกไปอ่ะหรือว่าไปที่หน้าหลังหรือยังไงครับปกติแล้ว
ครับหาพื้นที่ว่างครับมันต้องมีพื้นที่ว่างตลอดครับ
ครับ มันมีอยู่แล้วใช่ไหมเราอาจจะไปลดขนาดของตัวอักษรลงก็ได้ใช่ไหม
มันต้องมีครับ หน้าต่อไปก็เขียนตัวเล็กก็ได้ให้เต็มนั่นแหละครับ
คือเราไงเราก็จะ manage จัดการให้มันอยู่ในตรงนี้แหละอันนี้คือเทคนิคในการเรียนของน้องเองนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
คราวนี้พอเทคนิคการเรียนเสร็จคราวนี้จะสอบละ การเตรียมตัวในการสอบของน้องจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับเวลาที่สอบทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ปกติแล้ว
ครับ
ก่อนสอบผมจะอ่านหนังสือก่อนประมาณ1 อาทิตย์ครับ
เอาหนึ่งอาทิตย์เลยคือ
ครับมันก็จะแล้วแต่วิชาว่าบางวิชาก็ต้องอ่านครับอย่างเช่น
ครับ ครับ ครับ
อีก2 วันเราจะสอบวิชากฎหมายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วกฎหมายเนี่ยมันจะต้องใช้ความจำเยอะ
ครับ
ผมก็จะอ่านแต่กฎหมายเลยไม่อ่านวิชาอื่นเลย
ครับ ครับ
หลังจากเราอ่านกฎหมายจนจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากสอบกฎหมายเสร็จคืนของวันที่สอบกฎหมายเราก็จะอ่านวิชาอื่นครับอ่านทีละวิชาครับไม่อ่านหลายวิชาพร้อมกัน
ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อของน้องเองจะเป็นคนที่อ่านเฉพาะรายวิชานั้นๆอาจจะไม่อ่านปนกัน
ครับ ถ้าอ่านพร้อมกันมันจำไม่ได้ครับมันจะ
อ่า ครับมันเตียน
ว่าเนื้อหามันคล้ายกันครับรปสเนื้อหาคล้ายกันเกี่ยวกับการเมืองการปกครองการนโยบายหรือ
อ๋อ อ๋อครับ
เนื้อหามันคล้ายกันมากครับเราต้องอ่านทีละวิชา
ครับ ครับก็แต่ปกติก็จะเตรียมตัวไม่ต่ำกว่า2อาทิตย์ในการที่จะมาสอบใช่ไหมครับ
ครับ
รายวิชาอย่างล่าสุดนี่น้องเรียนกี่รายวิชาครับเทอม เทอมเนี่ยครับ
หกประมาณ6 วิชาครับ
6 วิชาส่วนมากก็จะประมาณนี้ใช่ไหมของทุกเทอมฉะนั้นในการจัดการในการเรียนเนี่ยก็น้องก็ต้องเตรียมก่อน2อาทิตย์แล้วก็มักจะอ่านเป็นแค่รายวิชาเดียวต่อการสอบหนึ่งครั้ง
ครับ ครับจริงๆก็จะอ่านที่จริงถ้าอ่านครั้งแรกก็จะอ่านแบบผ่านๆนะครับ
อ่า ครับครับ
อ่านผ่านๆก่อนแล้วถึงเวลาวันเวลาใกล้สอบจริงๆ
ครับ
แล้วก็จะมาติวแบบเอาให้จำไปเลยหรือให้เข้าใจไปเลยครับ
ครับ อืมแล้วก็คืออ่านอยู่ในเล่มเดียวที่น้องบอกนั่นนะ
ครับเล่มเดียวเลยครับ
เพราะว่ามันง่ายที่สุดละสำหรับตัวน้องเอง
เดี๋ยวเนื้อหามันปนแล้วต้องรวมอยู่ในเล่มเดียวครับ
อ่าโอเคอันนี้คือเทคนิคในการเตรียมตัวสอบตั้ง3ปีที่ผ่านมาก็คือเทคนิคนี้เลย
ครับ
อันนี้เทคนิคนี้ใช้ตั้งแต่ตอนเรียนมปลายไหมครับลักษณะเดียวกันหรือเปล่าครับคล้ายๆกันหรือเปล่า
เพิ่งมาใช้ตอนมหาลัยนะครับ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนเทคนิคเหรอครับเปลี่ยนเทคนิคเออ
มปลายนี่ก่อนสอบหนึ่งคืนนะครับค่อยอ่าน
อ๋อก็คือเนื้อหาอาจจะไม่ได้เข้มข้นหรือว่าใช้เวลาไม่ต้องมากก็ได้เพื่อสอบแต่พอมาเรียนมหาลัยมันเปลี่ยนใช่ไหมครับอ่า
ครับ มปลายบางเวลาบางวิชาไม่ต้องอ่านเลยครับ
ครับ
สอบเลย
อ๋อมันได้เลย
มันก็แล้วแต่มีวิชาคณิตที่มันต้องจำเยอะเราก็อ่านซะ
ครับ ครับ
คืนสองคืนแค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับครับ
แต่ของมหาลัยมันเข้มนะครับเพราะมัน
มันเข้มทุกอันเลย
มีบางอันมันก็ชิลแต่ว่า
<laughs> เออมันก็ชิวอ่า
แต่เข้มมันเยอะเนื้อหามันต้องแน่นเราต้องเตรียมตัวพร้อมครับ
ครับ ครับครับอันนี้ก็คือในเรื่องการเรียนการสอนก็ เขาว่าเตรียมสอบแล้วในการเรียนนะครับต่อไปครับน้องครับ อยากถามว่าวิชาอะไรครับที่เราชอบเป็นพิเศษหรือเราคิดว่าเรามีความประทับใจในรายวิชานั้นตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามมาเนี่ย
ผมเรียนมา3 ปีก็
นะครับ
มัน
มีอะไรโดดเด่นไหมรู้สึกว่าเรา
แต่ละวิชามันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับการเมืองการปกครองหรือกฎหมายอะไรให้จำ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ให้ชอบที่สุดน่าจะเป็นจิตวิทยาสังคมครับ
เอาอันนี้ มันไม่ใช่กฎหมายเลยนะใช่ไหม
จริงๆเพิ่ง
มันเป็นแนวมันเป็นแนวจิตวิทยานะ
มันเพิ่งเรียนเทอมนี้แหละครับยังเรียนไม่จบด้วยผมคิดว่านี่จะเป็นวิชาที่ผมชอบที่สุดแล้วครับ
ครับครับ เออนี่แหละอยากถามอืม
มันเกี่ยวกับความคิดของคนหรือปฏิกิริยาของคนครับ
ครับ
เช่นแบบถ้าเราต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ครับ
คนน้อยที่สุดจะได้รับความช่วยเหลือเร็วที่สุด
อื
ผมคิดว่าอะไรพวกนี้มันไปใช้ในชีวิตจริงได้มากกว่าครับ
ม อ๋อเหมือนกับว่าพอเป็นจิตวิทยาเนี่ยก็มองว่ามันน่าจะเป็นแกนที่จะ ไปที่รายวิชาอื่นได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับในเรื่องการ
มันน่าสนใจที่สุดครับ
มันน่าสนใจ
อันอื่นมันก็มีแต่กฎหมายให้จำนู่นจำนี่
อ๋อเราอาจจะเรียนมาเยอะไงเราอาจจะเรียนมาเป็นแนวอย่างนี้เยอะไงแต่พอมาเจอจิตวิทยาซึ่งจริงๆจิตวิทยาเป็นเหมือนกับว่าพี่มองว่าจิตวิทยาเป็นศาสตร์อีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเดิมทีน้องก็เรียนกันการเมืองการปกครองใช่ไหมครับมันจะเป็นแนวเดียวกันเนี่ยกฎหมายอย่างเงี้ยครับเป็นแนวเดียวกันใช่ไหมครับแต่พอเจอจิตวิทยามันจะต่าง
ครับ ครับ
อ่า
ผมชอบปฏิกิริยาหรือว่าแบบ
สังเกตแล้วฮะ
วิเคราะห์คนต้องทำยังไงครับ
วิอ่าอ่าอ่าครับ
ปกติไม่ชอบสังเกตแต่ชอบตั้งคำถามว่า
แต่ อ๋อ
ทำไมคนถึงทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงว่าพฤติกรรมของคนที่เขาแสดงออกมาเนี่ย เขาทำด้วยเพราะอะไรก็คือตั้งคำถามขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วตัวจิตวิทยาที่เราเรียนมันไปตรงจริตตรงนี้เราพอดีใช่ไหมครับ
ครับมันก็จะอธิบายได้หลายอย่างครับ
อ่าครับก็คือ
หลายครั้งที่คนชุมนุมมาชุมนุมกันหรือว่ามา
ครับ
แบบมาเรียก
มารวมตัวกันอะไรบางอย่างใช่ไหมครับอ่า
มาเรี ยกร้องอะไรกันมันก็จะมีเหตุผลในทางจิตวิทยาของเขานะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพราะทำเพราะความโกรธหรืออะไรอย่างเดียวครับ
ครับครับหมายถึงว่าตัวเรียนจิตวิทยาเนี่ยที่น้องรู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าเราใช้ได้จริงแล้วก็เรารู้สึกประทับใจก็คือว่ามันไปอธิบายปรากฏการณ์
ครับผม ครับ
มันไปอธิบายจุดมุ่งหมายของสิ่งที่เราตั้งข้อคำถามเอาไว้
ครับ
ตรงเนี้ยน้องก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ นี่คือรายวิชาทางจิตวิทยา แล้วก็ในการเรียนการสอนครับเห็นว่าทางศาสตร์ของทางน้องเนี่ยก็คือรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องกฎหมายเนี่ย
ครับ
ได้ลงพื้นที่ ในการเรียนในการเรียนได้ลงพื้นที่ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับเหล่านี้
ได้ ลงพื้นที่เยอะนะครับเกี่ยวกับสบสครับอย่างเทอมนี้ก็เรียนเกี่ยวกับ
เยอะเลยใช่ไหมอ่า
วิชาวิจัยครับ
ครับ
ที่จะต้องลงพื้นที่ไปสอบถามคนในหมู่บ้านเลย
ครับ
และให้ได้แบบสอบถามประมาณ100 ใบ
100ใบ
ครับแต่วันนี้ยังคิดหัวข้อไม่ได้เลย
อ๋อก็กำลังคิดหัวข้ออยู่
เทอมแล้วก็มีอีกหลายวิชาเลยครับที่ต้องลงพื้นที่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
วิจัยก็จะวิจัยเกี่ยวกับปัญหาสังคมนะครับทำไมปัญหาการบริหารของรัฐบาลปัญหาของสังคมปัญหาน้ำปัญหาหมอกอะไรพวกนี้ครับ
ครับ มันก็จิปาถะนะมันก็เยอะมากเลยนะครับมันมีหลายประเด็นมาก
ครับ แต่มันค่อนข้างคลุมเครือแล้วก็
ครับ
วัดได้ยากครับ
ครับ
เราต้องไปถามคนใช่ไหมแล้วก็ต้องให้เช็คแบบสอบถามครับ
ครับ ครับเออครับ
แล้วต้องนัดคนรวมกันมาแล้วก็
ครับ
ทำกิจกรรมกันอีก
ครับ
มันก็เลย
คือหมายถึงว่าการที่ร้องเป็นลงเพื่อไปทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
กระบวนการง่ายไหม
ค่อนข้างยุ่งยากเลยครับ
ค่อนข้างยุ่งยาก
ปวดหัวเหมือนกัน
<laughs> มันต่างกับที่เราตอนเรียนใช่ไหมตอนเรียนทฤษฎีในห้องเนี่ยเรา
ทฤษฎีมัน
มันเป็นไงบ้าง
จริงๆทฤษฎีก็ยากครับ
<laughs> ครับ
แต่ปฏิบัติก็ มันก็ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าเราเจออะไรที่มันแน่นอนเจอหัวข้อหรือเจออะไรที่มันชัดเจนแล้วมันก็ง่ายครับแต่เรายังหาอะไรไม่เจอเลยครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับอ๋อหมายถึงว่าถ้าเรามีหัวข้อชัดเจนเนี่ยแบบ
ครับถ้ามีพื้นที่หรือมีวิธีการที่ทำในชัดเจนก็จะทำได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่รู้เราจะทำอะไรยังไงมันก็เลยยากครับ
ครับ ครับก็คือเราต้องไปคิด
ครับ
ต้องไปติดต่อคนด้วยใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับต้องมีการวางแผนการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นครับการเข้าสังคมการติดต่อในแบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เอออยากถามน้องว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการทำโครงการในแต่ละครั้งอะไรคือสิ่งที่น้องคิดว่ายากที่สุด เรื่อง
ยากที่สุดเหรอครับ
คือเราไปทำงานเนี่ยอะไรที่น้องคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่ยากที่สุดเลยในการที่จะทำงานให้มันต่อไปได้เนี่ยอ่า
ยากที่สุดน่าจะเป็น
อืม
การเขียนเล่มวิจัยมั้งครับ
ครับ
เพราะมันต้องใช้เนื้อหาแล้วก็ต้องใช้จำนวนคนเยอะใช้สมองครับ
ครับ ครับ
ในการลงพื้นที่เราก็แค่ลงพื้นที่ไปแล้วก็ทำตามที่วางไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
แต่การเขียนเล่มรายงานเนี่ยเช่น ตัวเนาะตัววัดผลวิจัยหรือตัวชี้วัดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือครับ
ครับ
เราวัดอะไรไม่ได้แล้วส่งแล้วก็ต้องแก้อีกหลายครั้งหลายคราวครับ
ครับ ครับอ๋อเพื่อให้มันชัดเจน
ครับ
บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเอามาเขียนได้มาเขียนจริงมันเขียนไม่ได้
ครับ
ที่น้องว่ามันคลุมเครือ
ครับ
มันหรือต้องกลับไปสู่กระบวนการเดิมอีกครั้งใช่ไหมครับ
ไปส่งให้อาจารย์และอาจารย์ก็ส่งมาให้เราแก้ครับ
โอเคอันนี้มันไม่ชัดเจนนะ
ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งนะครับ
กี่ครั้งเอออันนี้คือเป็นเหมือนกระบวนการที่อาจารย์อาจจะขัดเกลาเราเนาะ
ครับ
ให้เขียนให้มันอะไรนะชัดเจนใช่ไหมครับเออแล้วก็การลงพื้นที่ลักษณะนี้เนี่ยอยู่ในทุกรายวิชาหรือเปล่าครับตอนที่เราเรียนแต่ปีหนึ่งขึ้นมา
ไม่ทุกรายวิชาครับเฉพาะวิชาของวิชาคณะเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีการลงพื้นที่ที่จริงลงตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วครับปีสองก็จะลงปีสามก็มีอีกครับ
ครับ ครับ ครับ
มันก็จะ
อืม
ลำบากตรงที่เราต้องไปติดต่อชาวบ้านครับถ้าไม่ใช่ชาวบ้านที่เราไม่คุ้นเคยก็จะลำบากหน่อยๆ
ครับ ครับ ความไม่คุ้นเคยคือว่ายังไงครับอย่างเช่นพื้นที่ที่เราไม่ได้
ไม่ใช่คนในเราไม่ใช่คนในพื้นที่ของที่นั่นครับ
อื
การที่เราจะนัดคนมารวมตัวกันค่อนข้างลำบากเลยนะครับ
ม อ๋อเพราะว่าโจทย์ก็คืออาจจะไปทำในพื้นที่ที่น้องไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเขาเลยใช่ไหมครับก็คือเรามีแค่หนังสือตัวเดียวเราไปประสานงานใช่ไหมครับ
ครับ
การได้มาซึ่งความร่วมมือยาก
ครับ
พี่รู้ละ
เราต้องปรับตัว
ทำไมน้องถึงตั้งคำถามของ ทำไมถึงประทับใจในส่วนของจิตวิทยาเพราะบางทีมันไปตอบคำถามบางอย่างของน้องได้ตอนที่น้องเรียนมา2
ครับ
ปีกว่า3 ปีเนี่ยบังเอิญจิตวิทยาน่าจะไปเสริมข้อมูลน้องอ่ะ <laughs> เออครับผมอันนี้คือการเรียนการสอนที่ผ่านมาแสดงว่า ในสายของน้องเองเนี่ยการที่ลงพื้นที่เนี่ยลงเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ต้องมาเขียนโครงการทำโครงการเยอะมาก
ลงใน
ครับ
ระดับหนึ่งไม่ได้
ครับ
ครับ
อืมครับผมแล้วก็ในจุดมุ่งหมายของน้องต่อไปคือน้องอยากสอบรับราชการใช่ไหมครับ
ครับ
ได้มองไหมครับว่าสอบราชการเนี่ยมันเนื่องจากมันกว้างมากเลย น้องตอนนี้ตอนที่เรียนถึงตอนนี้น้องอยากจะไปสอบรับราชการในอะไรที่มันเฉพาะไหมครับตอนนี้ ตั้งไว้ไหมครับอย่างเช่นบางคนอยาก
ก็จะทำงานบนอำเภอครับ
ครับ
ง่ายๆก็เป็นปลัดหรือนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ครับ ครับครับ
หรือถ้าเอาง่ายๆจริงๆขออะไรก็ได้แค่ได้เป็นข้าราชการก็พอแล้วครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายเราอยู่ละว่าเราอยากนี่
ครับ ว่าอยากเป็นเพราะว่า
คือเป้าเราคือความมั่นคงถูกต้องไหมครับ
ครับที่
เราเออ
แม่ก็บอกมาตลอดให้อะไรก็ได้ที่มันมั่นคงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับอืม
ก็เลยต้องการอะไรพวกนี้แหละครับ
ครับครับที่บ้านน้องมีกี่คนครับมีพี่น้องกี่คนครับเนี่ย
ผมมีพี่ชายหนึ่งคนครับ
หนึ่งคนก็ถือว่าที่บ้านก็มีสองคนนะมีเราเป็นคนน้องแล้วมีพี่ชายอีกหนึ่งคน
ครับผม ครับ ครับผม
พี่ชายจบไปแล้วใช่ไหมครับจบไปทำงานแล้วใช่ไหมครับ
ครับจบไปเดียวตอนนี้รับเงาะเกณฑ์ทหารอยู่ครับ
ครับ อ๋ออยู่ในช่วงที่อ๋อประจำการ
ประจำการอยู่บนดอย ตุงเนี่ยครับ
อ๋อก็คือรับราชการเป็นทหารอยู่ตอนนี้นะครับเป็นทหารเกณฑ์อยู่
ครับผม
เขาเป็นกันกี่ปีครับปี
เป็นปีเดียวครับเพราะว่าจบมหาลัยเนี่ยเหมือนกันนะครับ
เป็นปีเดียว อ๋อถ้าเป็นจบปริญญาตรีใช่ไหมครับ
ครับก็จะเป็นได้แค่ปีเดียวครับ
พอ จะเป็นปีเดียวตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงเป็นอยู่
ครับประจำการครับ
ใช่ไหมครับประจำการอยู่เดี๋ยวออกมา ของพี่ชายนี่เรียนสายเดียวกับเราไหมครับ
เรียนครูครับครูสังคม
เรียนครู อ๋อครูสังคม
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็แน่นอนเลยรับราชการเหมือนกัน
แต่ก็โดนแม่เป่าหัวตั้งแต่เด็กนะครับ
อ่า เบาหัว <laughs> เบาหัว ว่าต้องรับราชการนะอ๋อพี่ชายเลยไปสายครูแทน
ครับ
ของน้องเองก็มาสายทางปกครองทางด้านนโยบายและแผนแทน
ครับ ครับผมอันนี้โดยตรงกับราชการเลยครับ
อ๋ออันนี้ ครับครับครับเพราะว่าทั้งสองสายจริงๆก็เหมือนกันเนาะก็คือจุดมุ่งหมายก็คือนั่นก็รับราชการครูใช่ไหมครับ
ครับผม
ของน้องเองก็รับราชการอยู่บนอำเภอหรือทำงานที่น้องบอกนะครับ
ครับ
ครับท้ายนี้ครับไม่ทราบว่าน้องมีอะไรจะฝากไว้ให้น้องๆหรือว่าให้กับท่านผู้ชมไหมครับอยากจะฝากอะไรไว้ความประทับใจในมอหรือว่าอะไรอยากจะฝากไว้ไหมครับครับผม
ก็จะฝากให้คนสนใจที่จะมาเรียนคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ครับ ครับครับ
คณะนี้เป็นคณะที่ดีครับ
ครับครับผม
ก็สนใจใครที่อยากรับราชการทำงานบนอำเภอหรือว่าอะไรก็มาเรียนที่นี่ได้ครับ
ครับ ครับ ครับก็เป็นช่องทางที่สามารถก้าวไปจุดนั้นได้เลยนะครับครับผมครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็หวังว่าก็คงได้ข้อมูลในเรื่องของ ถ่ายทอดประสบการณ์จากน้องพิเชษฐ์นะครับในเรื่องการรับราชการหรือจุดมุ่งหมายในการที่จะทำงานในอำเภอหรือว่าสอบรับราชการในด้านต่างๆแล้วประสบการณ์ในการเตรียมตัวในการในห้องเรียนนะฮะการเรียนแล้วก็เตรียมตัวในการสอบนะครับหวังว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้ก็คงเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับครับวันนี้ครับเทปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ท้ายนี้ครับสวัสดีครับผม ครับ